อันนี้เราไปต่อนะคะ เรายังไม่สุด อันนี้ก็จะเป็นต้นที่สวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าไม่มีหนามนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติดี เมื่อกี้เราเห็นหน่อไม้ไปแล้วนะคะ อ้าว อันนี้ก็คือน่าจะออกนะคะ ทางออกแล้วแหละ นี่เราก็ไปตามนี้ กลับไปทางออก เพราะฉะนั้นเราดูเส้นทางนะคะ บอกเลยว่าสีสวยมาก บรรยากาศดี ต้องพาคุณนายนะคะ คุณนายแม่มาเที่ยวบ้างแล้ว นี่นะคะ ดู ทุกคนดู ดูได้ ดูได้ อันนี้เราก็จะเข้าตรงนี้นะคะ เราเข้าตรงนี้ไปเรื่อยๆ นี่ดูทาง บอกเลยว่าเป็นธรรมชาติจริงๆ ร่มเย็น พาเดิน ถ้ามีของกินตามทางนะ มันจะไม่เมื่อยเลย แต่อันนี้ของกินจะอยู่ตรงทางเข้า เพราะฉะนั้นมันก็จะเมื่อยนิดนึง มันหมดแรงเพราะไม่มีของกินนะคะ แต่อันนี้สวยมาก ทุกคนสวยจริงๆ สวยมาก เนี่ยเห็นไหม สวยจริงเลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมดูบรรยากาศนะคะ อันนี้พาดู พาชมบรรยากาศนะคะ โอ้ นี่ทุกคน มองขึ้นไปเลยค่ะ สวยนะ แต่ว่าเป็นสีฟ้า นี่เราก็จะมาข้ามสะพานกันสักครู่หนึ่งนะคะ อันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยว หาคนถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง นี่